การซื้อรถใหม่ป้ายแดงแล้วแต่งเต็มแล้วเลือกอู่ตามที่เราต้องการเนี่ยมันยากไหมนะครับบอกเลยว่ามันไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอกับเซลล์ท่านไหนมากกว่านะครับถ้าเจอเซลล์ที่เขาเคยแต่งเขาก็แนะนำเราได้แต่ในทางกลับกันถ้าเจอเซลล์ที่เขาไม่ค่อยชอบแต่งไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เอาตรงๆนะผมว่าการเป็นเซลล์อะทุกคนอยากขายหมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะไปคุยในรายละเอียดชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเซลล์ท่านนั้นเขาไม่เคยแต่งถ้าเซลล์ท่านนั้นเขา ไม่รู้ว่าจุดนั้นเขาเรียกว่าอะไรอู่นี้เป็นยังไงเนี่ยมันคุยกันต่อค่อนข้างที่จะยาก สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ ISUZU คิงยนต์สาขาพิมายโคราชบ้านเราเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยมาตอบคำถามยอดฮิตจากทางลูกค้าสายรถแต่งกันหน่อยก็แล้วกันนะครับเนาะในเรื่องของการซื้อรถแต่งรถใหม่ป้ายแดงสักคันหนึ่งเนี่ย ซื้อกับใครดีแล้วมันซื้อยากกว่ารถสเปคปกติไหมรถสเปคใช้งานไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยมีคำตอบนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ไปด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันนะครับเนาะพูดถึงเรื่องของการซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับขวัญชัยขออธิบายอย่างนี้การซื้อรถใหม่ป้ายแดงอ่ะ ให้แบ่งออกเป็น2อย่างกันแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยสเปคใช้งานนะครับอาจจะเป็นตู้อาจจะเป็นดัมอะไรก็ว่าไปแบบนั้นอ่ะมันจะเป็นสเปคพื้นฐานนะครับกับอีกกลุ่มนึงนะที่เป็นรถแต่งนะครับรถแต่งเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะรถเล็กละรถใหญ่รถบรรทุกอะไรเนี่ยเขาแต่งกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับซึ่งลูกค้าแต่งรถบรรทุกเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากและเยอะจริงๆนะครับเนาะ สองอย่างนี้นะครับรถสเปคมาตรฐานกับรถสเปคเดิมๆนะครับถ้าถามในมุมมองของเซลล์นะครับขายรถสเปคเดิมๆเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่น รถดัมใช่ไหมครับรถดัมสเปคอะไรวิ่งอะไรแค่นั้นมันก็จบเลยแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าในกรณีที่เราซื้อรถใหม่ป้ายแดงแล้วแต่งเต็มใส่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอย่างเงี้ยแบบนั้นน่ะรายละเอียดการคุยเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าอ๋อเราอยากได้รถใหม่ป้ายแดงสมมุติว่าแต่งเต็มนะครับสมมุติว่าแต่งเต็มอู่อะไรก็ว่าไปนะครับตามที่เราต้องการเนาะแล้วเราเผลอขึ้นไปที่โชว์รูมใกล้บ้านเราหรือว่าขับรถผ่านเข้าเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับขึ้นไปปั๊บ แล้วเข้าโชว์รูมไปเพื่อที่จะไปคุยรายละเอียดกับเซลล์สักคนหนึ่งนะครับ ตอนที่เราขึ้นไปนะครับมันก็ต้องไปดูกันอีกว่าเราไปเจอกับเซลล์ท่านไหนนะครับเซลล์ท่านนั้นเคยแต่งรถไหมนะครับเซลล์ท่านนั้นชอบในการแต่งรถไหมนะครับเพราะว่า ขวัญชัยบอกเลยนะว่าลูกค้าที่ซื้อกับขวัญชัยนะหลักๆนะย้ำว่า 90% เลยแหละ เป็นลูกค้ามาจากทางออนไลน์แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ คือลูกค้าจะเล่าให้ฟังว่าขึ้นไปที่โชว์รูมแล้ว เจอเซลล์บางคน แต่งให้ไม่ได้แล้วก็บอกว่า ปกติจะขายเฉพาะสเปคมาตรฐานแล้วก็ให้ลูกค้าไปแต่งเองนะครับ ถ้าเจอแบบนั้นแบบลูกค้าก็เริ่มจะไม่โอเคแล้วสุดท้ายแล้วก็จะหาเซลล์ใหม่นะครับ คือพอมันเจอลักษณะแบบนั้นใช่ไหมครับลูกค้าก็จะคิดว่าอ๋อเอ้ยจริงๆแล้วรถการซื้อรถแต่งเนี่ยมันยากนะนู่นนี่นั่นนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากหรอกครับมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราขึ้นไปแล้วเราจะไปคุยกับเซลล์ท่านไหนมากกว่านะครับยกตัวอย่างเช่น10มีเซลล์อยู่ 4-5 ท่านอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยซื้อรถใหม่นะไม่ว่าจะเป็นการติดตามในช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นติดตามทางเพจนะลองสังเกตดูดีๆนะถ้าเซลล์คนไหนขายรถแต่งส่วนใหญ่ รูปที่เขาโพสต์ลงอ่ะมันก็จะมีรถแต่งเยอะนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเซลล์ท่านไหนขายสเปคมาตรฐานมันก็จะมีสเปคมาตรฐานเยอะนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าขายแบบไหนมันง่ายบอกเลยว่าสเปคมาตรฐานอ่ะมันง่ายนะครับมันง่ายกว่ามากเพราะว่ามันคุยอะไรไม่เยอะรายละเอียดไม่เยอะนะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แหละลูกค้าก็เลยเริ่มที่จะหาข้อมูลใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปดูในช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเจอขวัญชัยรถบรรทุกเนี่ยแล้วก็เริ่มคุยกันพอเราเริ่มคุยกันปั๊บเราจะเริ่มรู้แล้วอ๋อเซลล์ท่านนี้เฮ้ยอธิบายเราได้แนะนำเราได้อย่างเงี้ยการซื้อขายกันมันก็จะเกิดขึ้นนะครับซึ่ง เจอหลายๆเคสนะบอกเลยหลายเคสมากที่ลูกค้าขึ้นไปโชว์รูมแล้วทางเซลล์บอกว่าแต่งให้ไม่ได้นะแบบนั้นนะโอ้โหเสียโอกาสมากนะครับเนาะอันนี้ก็ตอบคำถามนะในเรื่องของ การซื้อรถใหม่ป้ายแดงแล้วแต่งเต็มแล้วเลือกอู่ตามที่เราต้องการเนี่ยมันยากไหมนะครับบอกเลยว่ามันไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอกับเซลล์ท่านไหนมากกว่านะครับถ้าเจอเซลล์ที่เขาเคยแต่งเขาก็แนะนำเราได้แต่ในทางกลับกันถ้าเจอเซลล์ที่เขาไม่ค่อยชอบแต่งไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เอาตรงๆนะผมว่าการเป็นเซลล์อะทุกคนอยากขายหมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะไปคุยในรายละเอียดชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเซลล์ท่านนั้นเขาไม่เคยแต่งถ้าเซลล์ท่านนั้นเขา ไม่รู้ว่าจุดนั้นเขาเรียกว่าอะไรอู่นี้เป็นยังไงเนี่ยมันคุยกันต่อค่อนข้างที่จะยากนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าอยากได้ semi-dump อยากได้สอสมบัติอย่างเงี้ย แต่ว่าไปเจอเซลล์ที่ไม่เคยต่อสอสมบัติอย่างเงี้ย หนึ่งเลยจะไปติดต่อกับใครไปขอรายละเอียดยังไงสเปคเป็นแบบไหนแต่งแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรยื่นย้ำกันชนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าในกรณีที่เซลล์เขาเคยแต่งเขาก็จะรู้ว่าอ๋อแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับแต่ในทางกลับกันเจอเซลล์ที่ไม่เคยแต่งนี่ก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าถามว่าถ้าในกรณีที่เรา เราแบบไม่เรื่องมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวไปคุยเองอะไรอย่างเงี้ยคือจะเอาเลยอ่ะขี้เกียจหาเซลล์อย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรถ้าในกรณีที่แต่งแล้วจบมันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเจอสิ่งที่เยอะไปกว่านั้นคือแต่งแล้วไม่จบแต่งแล้วไม่จบคืออะไรคือขวัญชัยลองให้ลองสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะลองสังเกตบางคันที่มันจะมีการแต่งที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาหน่อยนะย้ำว่าแปลกตาหน่อยยกตัวอย่างเช่น ใส่อะไรล่ะ ใส่ยื่นย้ำกันชนแต่ว่าไม่มีเบ้าบันไดอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับบอกเลยว่ามันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นบางคันใส่ยื่นย้ำกันชน ใส่กาประตู แต่ไม่เลี่ยมบังฝุ่นไม่ใส่เบ้าบันไดอย่างเงี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นลองสังเกตดูง่ายๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นรถสเปคปกติอย่างเงี้ย เราอาจจะเจอสีที่มันเอ้ยมันเราก็มองว่าเอ้ยมันทำไมมันถึงทำอย่างนั้นไปได้ยกตัวอย่างเช่นโปหน้าสีหนึ่ง กันมอไซค์ เป็นอีกสีหนึ่งอย่างเงี้ยมันดูไม่รับกันนะครับมันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนั้นเกิดขึ้นนะครับเนาะ โอเคนะครับตอบคำถามไปนะในเรื่องของ ซื้อกับใครดีในเรื่องของรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงแต่งเต็มหรือว่า มันซื้อยากไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะที่ขวัญชัย อธิบายในคลิปนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับก็ติดต่อสอบถามขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ 0879574721 นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์นะครับใต้คลิปมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับว่าสเปคนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอู่นี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขวัญชัยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ